ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
เมื่อเฉินเซี่ยงต้องกลั่นปรุงเม็ดยาเขามักจัดตั้งเขตแดนพลังกาลเวลาเพื่อขยายช่วงเวลาให้มีมากขึ้นแต่ถึงกระนั้นแล้วการจัดตั้งเขตแดนกาลเวลายังจำเป็นต้องใช้พลังงานจำนวนมากในการขับเคลื่อน อย่างไรก็ตามการจัดตั้งเขตแดนทางกาลเวลาในปัจจุบันไม่ถือเป็นการบริโภคพลังงานที่รุนแรงเกินไปนักเนื่องจากหลักฐานพลังของเขามีความแข็งแกร่งมากกว่าเดิมส่งผลให้เขาขับเคลื่อนเขตแดนพลังกาลเวลาไปพร้อมๆกับการกลั่นปรุงยาได้อย่างผ่อนคลาย สำหรับการกลั่นปรุงเม็ดยากายาเสียนสันสวนจำนวนห้าสิบเม็ดจำเป็นต้องใช้เวลายาวนานมากและด้วยการผสมผสานกับพลังงานของดวงจิตเต๋าก็ทำให้ต้องใช้เวลานานขึ้นไปอีก ปัจจุบันเขากลั่นปรุงเม็ดยากายาเซียนสวรรค์หนึ่งเม็ดด้วยระยะเวลาเดือนครึ่งหากคำนวณด้วยอัตราความเร็วดังกล่าวก็สรุปได้ว่าเขาจะต้องใช้เวลากว่าเจ็ดสิบเดือนจึงจะได้เม็ดยาครบห้าสิบเม็ด เมื่อเป็นเช่นนั้นเฉินเซี่ยงจึงลงมือกลั่นปรุงยาภายใต้เขตแดนพลังกาลเวลาอย่างเมามันและแล้ววันเวลาก็ได้ร่วงเลยไปอย่างรวดเร็วจนกระทั่งครบกำหนดเจ็ดสิบเดือนในที่สุด ช่วงเวลาที่เฉินเซี่ยงกลั่นปรุงยาฟงเคอเอ๋อมักออกไปเดินเล่นเพื่อฆ่าเวลาไปพลางๆระหว่างที่เฉินเซี่ยงกลั่นปรุงยาอย่างเมามันเขาไม่ได้รับรู้ว่าวันเวลาผ่านไปนานเท่าไหร่แล้วเนื่องจากการปรุงยาครั้งนี้ทำให้เขามีความตื่นเต้นและรู้สึกเพลิดเพลินไปกับมัน เมื่อเฉินเซี่ยงกลั่นปรุงเม็ดครบห้าสิบเม็ดพลังงานบริสุทธิ์ที่ได้รับจากดวงจิตเต๋าก็ถูกใช้ไปจนหมดสิ้นเช่นกัน เจ้าพบเจอสิ่งใดบ้างหรือไม่ เฉินเซี่ยงถามขึ้นเมื่อได้เห็นฟงเคอเอ๋อกลับเข้ามา ไม่เลยแต่ ข้าค้นพบกลิ่นอายพลังของทาสมินฟงเคอเอ๋อกล่าวขึ้นไอ้พวกสกุลเหอยังไม่ยอมล้มเลิกการค้นหาดวงจิตเต๋าดูเหมือนพวกมันพยายามหาทางหลุดพ้นจากการควบคุมของวัฏจักรหมื่นเต๋าอย่างที่สุดแต่ไม่รู้ว่าทำไมพวกมันถึงต้องการหลุดพ้นการควบคุมขนาดนี้ ต้องทราบด้วยว่าทาสมินมาจากการบ่มเพาะของสกุลเหอซึ่งพวกมันถูกส่งเข้ามาค้นหาดวงจิตเต๋าที่เป็นแหล่งสั่งสมพลังงานแต่ทาสมินของพวกมันถูกเจ้าหัวคางคกฆ่าตายเป็นจำนวนมากทำให้ฟงเคอเอ๋อและเฉินเซี่ยงเคยคิดว่าสกุลเหอจะไม่กล้าส่งทาสทมินเข้ามาอีก จึงคาดไม่ถึงเลยว่าพวกมันจะยังส่งทาสมินเข้ามาอีกเสียอย่างนั้น ตอนนี้ข้าจะกินเม็ดยากายาเสียนสันสวนทั้งหมดเพื่อบ่มเพาะกายาเซียนท้าพิภพให้ไปสู่จุดสูงสุดจากนั้นข้าจะเตรียมความพร้อมต่อการบ่มเพาะกายาเทพท้าพิภพเฉินเซี่ยงกล่าวขึ้นอย่างไรก็ตามเขาตั้งใจไว้ว่าหลังจากบ่มเพาะพลังเสร็จสิ้นเขาจะทดลองควบคุมมังกรครามท้าพิภพให้กลายร่างเป็นมังกรแดงอีกครั้งหากว่าทำได้สำเร็จมันจะเป็นดั่งไม้ตายสำคัญของเขา ปัจจุบันเฉินเซี่ยงยังไม่รู้เลยว่าเขาจะทำให้มังกรครามท้าพิภพกลายร่างเป็นมังกรแดงได้หรือไม่เนื่องจากครั้งก่อนมันเป็นการกลายร่างด้วยอำนาจพลังจากเทพพอศูนย์ท้าพิภพตนอื่นๆที่ส่งผ่านแท่นศิลาสี่เหลี่ยมแต่ปัจจุบันแท่นศิลาสี่เหลี่ยมได้ผสานหลอมรวมกับกระจกเทพหกวิถีไปแล้ว เข้าใจแล้วเช่นนั้นข้าออกไปสำรวจข้างนอกก่อนเผื่อจะได้พบว่าทัศมินกำลังทำอะไรอยู่กล่าวจบฟงเคอเอ๋อจึงทะยานออกไปด้านนอกทันที เฉินเซี่ยงไม่จำเป็นต้องเป็นห่วงความปลอดภัยของฟงเคอเอ๋อเนื่องจากนางอย่างถึงผนึกประทับและข่ายพลังที่ทรงพลังมากมายตราบใดที่ฝ่ายตรงข้ามไม่มีอำนาจพลังท้าพิภพคุณลักษณะพิเศษก็จะไม่สามารถคุกคามนางได้ หลังจากนั้นเฉินเซี่ยงจึงเริ่มกลืนกินเม็ดยากายาเสียนสันสวนพร้อมกลั่นย่อยพลังสรรพคุณอย่างต่อเนื่อง ด้วยการที่เม็ดยากายาเซียนสวรรค์มีคุณภาพสูงทำให้มันบูรณาการร่างจิตวิญญาณแห่งเม็ดยาส่งผลให้สามารถกลั่นย่อยพลังสรรพคุณด้วยตัวมันเอง ดังนั้นเฉินเซี่ยงไม่จำเป็นต้องใช้พลังงานเพื่อกลั่นย่อยสรรพคุณเขาปล่อยให้กระบวนการทั้งหมดดำเนินไปด้วยตัวมันเองตั้งแต่ต้นจนจบ แน่นอนว่าการกลั่นย่อยพลังสรรพคุณย่อมมีปัญหาเกิดขึ้นเป็นบางครั้งยกตัวอย่างเช่นการกลั่นย่อยพลังงานที่หยุดชะงักลงเนื่องจากเส้นชีพจรกดพลังเต๋ามีอำนาจพลังอัดแน่นจนไม่สามารถระบายพลังออกได้ทันดังนั้นเฉินเซี่ยงจะต้องไหลเวียนพลังด้วยตัวเองเป็นครั้งคราว ยิ่ง ยิ่งข้ากินเม็ดยาไปมากเท่าไหร่การกลั่นย่อยพลังสรรพคุณจะใช้เวลามากขึ้นตามไปด้วย เฉินเซี่ยงพึมพำขึ้นเขาไม่อาจรู้ได้ว่าเหตุใดถึงเป็นเช่นนี้ เดิมทีเขากลั่นย่อยพลังสรรพคุณเม็ดละหนึ่งวันทว่าปัจจุบันเขาใช้เวลาถึงเจ็ดวันในการกลั่นย่อยพลังสรรพคุณจากเม็ดยาหนึ่ง เม็ด ยังดีที่เขาสามารถขยายช่วงเวลาในเขตแดนพลังการเวลาได้ต่อให้เขาต้องใช้เวลาเป็นปีแต่โลกภายนอกจะผ่านช่วงเวลาไปเพียงสิบวันเท่านั้น สำเร็จแล้ว ในที่สุดกายาเซียนท้าพิภพของข้าก็มาถึงจุดสูงสุดเฉินเซี่ยงกล่าวขึ้นด้วยน้ำเสียงตื่นเต้นยามนี้เขามองสำรวจเทพอสูรท้าพิภพภายในโลกทะเลเทพปัจจุบันพวกมันล้วนเป็นกายาเซียนท้าพิภพในจุดสูงสุดด้วยกันทั้งสิ้น เคอเอ๋อข้าเสร็จสิ้นการบ่มเพาะพลังแล้ว เฉินเซี่ยงส่งกระแสจิตเรียกฟงเคอเอ๋อผ่านไปไม่นานนางก็กลับมาพบกับเขา ข้าพบทาสชุดสีม่วงอยู่ด้านนอกดูเหมือนมันเป็นทาสที่มีความแข็งแกร่งมากฟงเคอเอ๋อกล่าวขึ้นทันทีที่กลับเข้ามา แล้วพวกมันมีกี่คน เฉินเซี่ยงกล่าวถามอย่างเร่งรีบ ทาสชุดม่วงมีคนเดียวเท่านั้นแต่มันมีทาสทองคำสองคนและทาสมินอีกยี่สิบคนติดตามมาด้วยดูเหมือนพวกมันกำลังค้นหาบางอย่างสังเกตจากท่าทีของพวกมันก็รับรู้ได้ว่าพวกมันค่อนข้างเร่งด่วนฟงเคอเอ๋อกล่าวขึ้นหากไม่ใช่เพราะทาสชุดม่วงข้าจะจับตัวทาสคนอื่นๆได้ทั้งหมดแล้ว ตอนนี้เจ้าพาข้าไปดูพวกมันก่อนเฉินเซี่ยงกล่าวขึ้นเมื่อสำเร็จกายาเซียนท้าพิภพจุดสูงสุดเขาก็มีความมั่นใจในความแข็งแกร่งของตนเองมากขึ้นฟงเคอเอ๋อนำพาเฉินเซี่ยงออกจากก้อนหินทรงกลมก่อนจะมุ่งตรงไปยังทิศทางที่เคยพบทาสของสกุลเหอ ผ่านไปไม่นานเฉินเซี่ยงจึงสังเกตเห็นแสงสีม่วงในระยะไกล มันเป็นพลังของทาสชุดสีม่วงไม่รู้ว่ามันกำลังทำอะไรกันแน่แต่ดูเหมือนพลังแสงที่มันปลดปล่อยจะเป็นไปเพื่อการค้นหาบางอย่างฟงเคอเอ๋อกล่าวขึ้นหรือว่าพวกมันจะใช้พลังแสงสีม่วงเพื่อค้นหาก้อนหินที่เป็นแหล่งบรรจุพลังงาน มีความเป็นไปได้ เฉินเซี่ยงพยักหน้าครั้นจึงขับเคลื่อนพลังผกผันเพื่อล่องหนพร้อมกับเข้าไปสอดแนมอยู่ใกล้ๆ เมื่อ เมื่อเข้ามาใกล้กับพวกมันเฉินเซี่ยงจึงสังเกตได้ว่าร่างกายของทาสชุดม่วงกำลังสั่นสะท้านคล้ายกับว่ามันกำลังจะปะทุพลังออกทะยานแต่ทันใดนั้นมันก็ได้ปะทุพลังแสงสีม่วงออกมาอย่างรุนแรง เฉินเซี่ยงสังเกตได้ว่าแสงสีม่วงส่องกระทบก้อนหินทรงกลมขนาดใหญ่ก่อนจะทะลวงเข้าไปด้านในก้อนหินจนเกิดแรงสั่นสะเทือนในฉับพลันก้อนหินดังกล่าวจึงแตกกระจายแต่ไม่มีสิ่งใดปรากฏอยู่ด้านในก้อนหิน พวกมันกำลังค้นหาก้อนหินที่สั่งสมพลังงานจริงๆเฉินเซี่ยงกล่าวขึ้นเขาตั้งใจจะติดตามทาสชุดสีม่วงไปเรื่อยๆดูเหมือนความสามารถของมันไม่ธรรมดาทีเดียวบางทีมันอาจจะค้นพบก้อนหินที่สั่งสมอำนาจพลังก็เป็นได้ฟงเคอเอ๋อกล่าวคิดว่าครั้งนี้พวกเราไม่จำเป็นต้องเรียกตัวเจ้าหัวคังคก เฉินเซี่ยงพยักหน้าเห็นด้วยเขาไม่ต้องการรบกวนการนอนหลับของเจ้าหัวคังคกยิ่งไปกว่านั้นทาสชุดสีม่วงมีความแข็งแกร่งในระดับกายาเทพทาพิภพ ดังนั้นการตามตัวเจ้าหัวคังคกมาด้วยกันก็อาจทำให้มันถูกฆ่าตาย หลังจากนั้นทั้งสองก็ได้ติดตามกลุ่มทาสสกุลเหอไปเป็นเวลาหลายวัน หลายวันที่ผ่านมาทาสชุดสีม่วงปะทุพลังแสงทำลายก้อนหินเป็นจำนวนนับไม่ถ้วนทว่าพวกมันยังไม่ค้นพบสิ่งใด สาเหตุที่พวกมันนำทัศทองคำและทาสมินติดตามมาด้วยสมควรเป็นเพราะกังวลว่าจะต้องเผชิญหน้ากับอสูรร้ายฟงเคอเอ๋อกล่าวขึ้นยามนี้นางรู้สึกเบื่อหน่ายจึงเข้าไปยังพระราชวังหยกและพูดคุยเล่นกับคู่แฝดเหมยจริง ทางด้านเฉินเซี่ยงค่อนข้างมีความอดทนเขายังคงติดตามกลุ่มทาสกุลเหอในการค้นหาก้อนหินที่เป็นแหล่งสั่งสมพลังงานไปเรื่อยๆผ่านไปกว่าสิบวันที่กลุ่มทาสกุลเหอทำการค้นหาอย่างต่อเนื่องซึ่งพวกมันค้นพบบางอย่างที่ทำให้เฉินเซี่ยงต้องตื่นตัวทันทีแต่แล้วเขาก็ต้องรู้สึกผิดหวังเพราะก้อนหินขนาดใหญ่ที่ค้นพบให้การก่อกำเนิดอสุรกายท้าพิภพแต่เมื่ออสุรกายตนนั้นออกมาจากก้อนหินมันก็ถูกกลุ่มทาสรุมสกรัมจนตกตายในฉับพลัน เฮ้อออเจ้าจะติดตามพวกมันไปอีกนานแค่ไหน ฟงเคอเอ๋อกล่าวถามด้วยน้ำเสียงเอือมระอาเต็มทนการเฝ้ารอเป็นเวลานานๆทำให้นางเบื่อหน่ายมากขึ้นเรื่อยๆจนกว่าพวกมันจะได้รับการเก็บเกี่ยวเฉินเซี่ยงตอบกลับยิ้มยิ้มพวกมันทั้งหมดถูกสกุลเหิงตัวให้เข้ามาที่นี่โดยเฉพาะทาสชุดสีม่วงที่มีความแข็งแกร่งเป็นพิเศษนอกจากนี้ยังมีความเป็นไปได้ว่าสกุลเหออาจกำลังควบคุมทาสชุดม่วงผ่านวิธีการบางอย่าง แน่ แน่ล่ะว่าเฉินเซี่ยงไม่มีทางคาดเดาโดยไม่มีมูลเนื่องจากยามนี้เขาพบว่าร่างกายของทาสชุดม่วงมีพลังมิติเบาบางผันผวนอยู่ เฉินเซี่ยงเฝ้าติดตามกลุ่มทาสกุลเหออย่างต่อเนื่องหลังจากผ่านไปอีกสิบวันพวกมันก็ได้ค้นพบก้อนหินขนาดใหญ่และเมื่อพวกมันทำการบดขยี้ก้อนหินจึงได้พบเมือกโคลนที่มีสีดำนั่นมันแร่ศักดิ์สิทธิ์หมื่นเต๋า เฉินเซี่ยงอุทานด้วยความตะลึงงันและเมื่อตั้งสติได้เขาก็เร่งปะทุพลังมิติเวลาเหนี่ยวนำแร่ศักดิ์สิทธิ์หมื่นเต๋าเข้าหาทันที แร่ศักดิ์สิทธิ์หมื่นเต๋าที่เขาได้รับมาเป็นก้อนกลุ่มไม่ใหญ่นักซึ่งมันมีขนาดเทียบได้กับไข่ห่านเท่านั้น แต่ด้วยการที่มันเป็นแร่ศักดิ์สิทธิ์หมื่นเต๋าต่อให้มีปริมาณเล็กน้อยสักเพียงใดมันก็ถือเป็นสมบัติที่ล้ำค่ายิ่ง การฉกชิงแร่ศักดิ์สิทธิ์หมื่นเต๋าของเฉินเซี่ยงเป็นสิ่งที่กระตุ้นให้ทาสชุดสีม่วงตื่นตัวในทันทีนั้นมันก็ค้นพบการมีอยู่ของเฉินเซี่ยง ขอบคุณสำหรับน้ำใจข้าต้องขอตัวก่อน กล่าวจบเฉินเซี่ยงจึงเร่งประตูพลังมิติเวลาหลบหนีออกจากสถานที่ดังกล่าวในทันที ไม่อยากเชื่อเลยว่าจะมีแร่ศักดิ์สิทธิ์หมื่นเต๋าอยู่ที่นี่หากสกุลเหอรู้ว่าพวกมันถูกแย่งชิงสมบัติล้ำค่าเช่นนี้เห็นทีว่าพวกมันต้องเดือดดาลจนแทบคลั่งเฉินเซี่ยงกล่าวพลางส่งมอบแร่ศักดิ์สิทธิ์หมื่นเต๋าให้ฟงเคอเอ๋อ หลังจากฟงเคอเอ๋อรับมาพิจารณา นางก็ยืนยันได้ทันทีว่ามันคือแร่ศักดิ์สิทธิ์หมื่นเต๋าจริงๆเป็นแร่ศักดิ์สิทธิ์หมื่นเต๋าจริงๆด้วย เหตุไฉนสถานที่ต้องสาปถึงมีแร่ศักดิ์สิทธิ์เต๋าปรากฏขึ้นฟงเคอเอ๋อกล่าวด้วยสีหน้าประหลาดใจหลังจากนั้นนางก็ใส่ยยิ้มร้ายๆพลางหัวเราะขึ้นว่าหากไอ้พวกสกุลเหอรู้เข้าพวกมันต้องกระอักเลือดเป็นแน่แท้ บรรลัยแล้วทาสชุดม่วงกำลังไล่ตามพวกเรามา เฉินเซี่ยงกล่าวขึ้นเขาสัมผัสกลิ่นอายพลังของทาสชุดที่กำลังเคลื่อนที่เข้ามาใกล้ ทาสชุดม่วงเคลื่อนที่เข้ามาด้วยความเร็วสูง ยิ่งไปกว่านั้นมันยังเป็นการเปิดทางผ่านมิติย่นระยะ มันค้นพบตำแหน่งของพวกเราได้อย่างไร เฉินเซี่ยงกล่าวขึ้นก่อนหน้านี้เขาเปิดทางผ่านมิติด้วยพลังมิติเวลาจึงไม่มีพลังมิติผันผวนให้ติดตามได้ แต่ถ้าชุดม่วงกำลังตรงมาที่ตำแหน่งของเขาเสียอย่างนั้นมิหนำซ้ำมันยังเปิดทางผ่านมิติเข้ามาด้วยความเร็วสูง มันควบคุมพลังมิติได้ดีทีเดียวดูเหมือนข้าต้องรับมือด้วยวิธีนี้เฉินเซี่ยงหลับตาลงแล้วจึงปะทุพลังจัดตั้งเขตแดนมิติเวลาที่ทรงพลัง เมื่อธาตุชุดม่วงพุ่งเข้ามาด้วยความเร็วสูง มันก็ต้องกระแทกกับม่านพลังเขตแดนมิติเวลาเข้าอย่างจัง ทำให้มันกระเด็นล้มกลิ้งไม่เป็นท่า ฮ่าฮ่าเป็นอย่างที่คิดไว้จริงๆเฉินเซี่ยงหัวเราะสีหน้าระรื่น นี่เป็นสิ่งที่เขาคาดการไว้ล่วงหน้าแม้ว่าธาตุชุดม่วงสามารถควบคุมพลังมิติได้ดีเพียงใดแต่เมื่อพบกับเขตแดนมิติเวลาย่อมไม่อาจข้ามผ่านได้ ดังนั้นจึงเกิดการกระแทกกับม่านพลังอย่างรุนแรง ยามนี้ธาตุชุดม่วงกำลังอยู่ในอาการมึนงงมันเป็นผลกระทบจากการพุ่งกระแทกม่านพลังเมื่อครู่ก่อน เห็นเช่นนั้นเฉินเซี่ยงก็ไม่รอช้าเขาอัญเชิญดาบเทพเก้าชั้นฟ้าแล้วจึงเข้ากุดหัวธาตุชุดม่วงในฉับพลัน ขอข้าดูความทรงจำก็แล้วกัน เฉินเซี่ยงกล่าวขึ้นพร้อมขับเคลื่อนทักษะสับวิญญาณดูดกลืนแต่กลับทำไม่สำเร็จ วิญญาณรู้แจ้งต้องรบกวนท่านเสียแล้ว เฉินเซี่ยงนำวิญญาณรู้แจ้งออกมาจากกระจกเทพหกวิถีทันที หลังจากวิญญาณรู้แจ้งออกมาเขาก็รู้ได้ทันทีว่าจิตวิญญาณของทาสชุดม่วงอยู่ในสถานการณ์เช่นไรจิตวิญญาณของมันยังไม่แตกดับ ดังนั้นเจ้าต้องทำลายจิตวิญญาณให้แตกกระจายเสียก่อนแม้วิธีนี้จะทำให้ได้รับความทรงจำที่ไม่สมบูรณ์แต่อย่างน้อยพวกเราจะได้รับรู้อะไรบ้าง ได้ยินเช่นนั้นเฉินเซี่ยงจึงไม่รอช้าเขาทำลายโลกทะเลเทพของทาสชุดม่วงด้วยอำนาจพลังที่รุนแรงส่งผลให้จิตวิญญาณของมันแตกกระจายและล่องลอยไปรอบๆบริเวณ ข้ารวบรวมเศษเสี้ยวจิตวิญญาณได้แล้วตอนนี้เจ้าต้องรอสักครู่กล่าวจบวิญญาณรู้แจ้งก็ได้กลับเข้าสู่ห้วงมิติในกระจกเทพหกวิถี ทางด้านเฉินเซี่ยงแบกศพทาสชุดม่วงกลับไปที่โพรงก้อนหินขนาดใหญ่เขาตั้งใจจะมอบศพทาสชุดม่วงให้เจ้าหัวคังคกกลืนกิน หลังจากนั้นเฉินเซี่ยงก็นั่งพักอยู่ด้านในเพื่อรอให้วิญญาณรู้แจ้งกลั่นกรองข้อมูลจากความทรงจำของทาสชุดม่วงระหว่างรอเขาได้นึกตรองว่าสกุลเหอสมควรใช้วิธีการบางอย่างทำให้ทักษะสาบวิญญาณของเขาไม่สามารถดูดกลืนความทรงจำได้ วิญญาณรู้แจ้งใช้เวลาไปพอสมควรก่อนจะเสร็จสิ้นการกลั่นกรองข้อมูลในที่สุด ถือเป็นข้อมูลที่ค่อนข้างสำคัญสกุลเหอมีผู้เชี่ยวชาญท้าพิภพระดับเทพในจุดสูงสุดทั้งหมดสิบคนแต่พวกมันอยู่ในข้อจัดแห่งกฎเกณฑ์วัฏจักรหมื่นเต๋าทำให้ไม่มีใครสามารถทะลวงระดับได้ ดังนั้นพวกมันจึงพยายามค้นหาวิธีหลุดพ้นจากการควบคุมทั้งหมดของวัฏจักรหมื่นเต๋า นอกจากนี้สกุลเหอยังให้ความสำคัญกับแร่ศักดิ์สิทธิ์หมื่นเต๋าเป็นอย่างสูงที่สำคัญภูผาเทพหมื่นเต๋าได้บอกพวกมันว่าสมบัติหมื่นเต๋าที่ปรากฏในดินแดนศักดิ์สิทธิ์ตกอยู่ในครอบครองของเจ้าแล้วดังนั้นพวกมันจึงวางแผนตามล่าตัวเจ้าเพื่อแย่งชิงสมบัติหมื่นเต๋า ข้อมูลอีกส่วนหนึ่งระบุว่าพวกมันเชื่อว่ามังกันครามท้าพิภพของเจ้าตกอยู่ในครอบครองของมู่หลงหงเหลียนยามนี้พวกมันกำลังวางแผนแย่งชิงมังกันครามท้าพิภพไปจากนางและต่อให้นางพยายามต่อต้านแต่พวกมันจะทำทุกวิถีทางเพื่อให้ได้มาซึ่งการครอบครองแน่นอนว่าพวกมันไม่หวาดกลัวการเป็นศัตรูกับสกุลมู่หลง มันร้ายแรงขนาดนี้เชียวหรือ เฉินเซี่ยงนึกเป็นห่วงความปลอดภัยของมู่หลงหงเหลียนขึ้นมาทันที เขาคิดว่าหากเป็นมังกันครามท้าพิภพทั่วๆไปสกุลเหอจะไม่บ้าบิ่นขนาดนี้แต่ด้วยการปรากฏตัวของมังกรแดงที่ได้ดับสังหารทาสทองคำไปหลายคนย่อมทำให้สกุลเหอรู้สึกว่ามู่หลงหงเหลียนเป็นภัยคุกคามที่รุนแรงต่อพวกมัน สกุลเหอยังคิดอีกว่ามังกันครามท้าพิภพสามารถต่อต้านกฎเกณฑ์แห่งวัฏจักรหมื่นเต๋าและพวกมันจะใช้มังกรครามท้าพิภพหลุดพ้นจากการควบคุมของวัฏจักรหมื่นเต๋าวิญญาณรู้แจ้งกล่าวเสริม ข้อมูลเหล่านี้มาจากความทรงจำของทาสชุดม่วงทำให้เฉินเซี่ยงรู้สึกว่าทาสชุดม่วงเป็นดั่งตัวแทนของใครบางคนในสกุลเหอมิฉะนั้นมันจะไม่มีความทรงจำมากมายถึงเพียงนี้ เฉินเซี่ยงนำกระจกเทพหกวิธีออกมาแล้วจึงถ่ายเทพลังมิติเวลาลงไปในบานกระจกพร้อมกับเพ่งจิตครุ่นคิดถึงมู่หลงหงเหลียน ครั้นแล้วภาพของมู่หลงหงเหลียนจึงปรากฏขึ้นในบานกระจกเทพหกวิธีนั่นหมายความว่านางเดินทางออกมาจากสกุลมู่หลงแล้วและยามนี้นางกำลังอยู่ในดินแดนศักดิ์สิทธิ์ หงเหลียนเจ้ากำลังทำอะไรอยู่ เฉินเซี่ยงเอ่ยถามเขาเห็นนางอยู่ในถ้ำหินอันมืดสลัวขณะที่สีหน้าเผยให้เห็นความไม่สบายใจ เป็นเจ้าหรือเฉินเซี่ยง เฮ้ออข้าไม่คิดตำหนิเจ้าจริงสิเจ้าทำอะไรกับมังกรของเจ้ากันแน่ กระทั่งอาวุโสในสกุลยังคิดว่าข้าครอบครองมังกรครามท้าพิภพอยู่ไม่ว่าข้าจะพยายามอธิบายอย่างไรพวกเขาก็ไม่ยอมรับฟัง นอกจากนี้สกุลเหอยังแสดงออกอย่างชัดเจนว่าพวกมันต้องการครอบครองมังกรครามท้าพิภพเมื่อพูดถึงเรื่องสกุลเหอมู่หลงหงเหลียนจึงเผยสีหน้าเดือดดาล ข้าไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ มังกรแดงที่ปรากฏเป็นเรื่องบังเอิญที่เกิดขึ้นจากความผิดพลาดเฉินเซี่ยงกล่าวตามตรงซึ่งมันเป็นเรื่องบังเอิญอย่างแท้จริงเพราะเขาพยายามทดลองในภายหลังแต่ก็ทำไม่สำเร็จ ข้ารู้สถานการณ์ในตระกูลเทพท้าพิภพของเจ้าแล้วแต่ทำไมเจ้าถึงไม่พักอาศัยอยู่ในสกุลมู่หลง การออกมาข้างนอกถือเป็นเรื่องอันตรายเพราะสกุลเหอ วางแผนปล้นชิงมังกรครามท้าพิภพจากเจ้าเฉินเซี่ยงกล่าวละล่ำลักด้วยความรู้สึกผิด หอหีบนอหนูออ่างยอยักยอยักยอยักเจ้าพูดออกมาได้อย่างไรว่ามังกรครามท้าพิภพเป็นของข้า ข้าไม่เคยได้รับมังกรครามท้าพิภพกับผีที่ไหนหึ่มมมแน่หรอว่ามันคือมังกรครามท้าพิภพของเจ้า นางแค่นเสียงด้วยอาการหัวเสียราวกับกำลังจะสติแตกในไม่ช้า เป็นเพราะนางพยายามอธิบายให้อาวุโสในสกุลมู่หลงว่ามังกรครามท้าพิภพไม่ได้อยู่ในครอบครองของนางแต่เฉินเซี่ยงก็ยังใช้คำว่ามังกรามท้ามทาบของนางเสียอย่างนั้นแล้วจะไม่ให้นางหัวเสียเช่นไรไหว ข้าขอโทษจริงๆมันสมควรเรียกว่ามังกรครามท้าพิภพของข้าจึงจะถูกต้องเอาเป็นว่าข้าจะหาทางช่วยเจ้าอธิบายเรื่องนี้ก็แล้วกันนอเฉินเซี่ยงกล่าวด้วยรอยยิ้มตอนนี้เจ้าทำทีเป็นว่าครอบครองมังกรครามท้าพิภพไปอีกสักพักด้วยความบ้าบิ่นของสกุลเหอทำให้ข้าอดคิดไม่ได้ว่าใครบางคนในสกุลมู่หลงก็กำลังต้องการแย่งชิงมังกรครามท้าพิภพจากข้าเช่นกัน ข้าเคยต้องการครอบครองมังกรครามท้าพิภพแต่ข้าล้มเลิกความคิดไปนานแล้วเจ้าก็รู้ไม่ใช่หรือ นางกล่าวด้วยสีหน้าอักอ่วน นางล้มเลิกความคิดเพราะไม่ต้องการเป็นศัตรูกับเฉินเซี่ยงแต่ไม่คิดเลยว่ามันจะเป็นการชักนำปัญหามาสู่ตนเองเสียอย่างนั้น เอาเป็นว่าเจ้ากลับไปที่สกุลมู่หลงก่อนเฉินเซี่ยงกล่าวเมื่อเจ้ากลับเข้าสกุลมู่หลงข้าจะเคลื่อนไหวกับสกุลเหอทันทีเมื่อถึงเวลานั้นมันจะเป็นยืนยันได้ว่าเจ้าเป็นผู้บริสุทธิ์ ยืนยันว่าข้าเป็นผู้บริสุทธิ์ ฮึ่มมมเจ้าพูดอย่างกับว่าข้าเป็นหัวขโมยยังไงอย่างนั้น มู่หลงหงเหลียนแค่นเสียงชิงชัง เอาเถอะเถอะเจ้ารีบกลับไปที่สกุลก่อนข้าเป็นห่วงความปลอดภัยของเจ้า เฉินเซี่ยงกล่าวปนน้ำเสียงหัวเราะ ก็ได้ก็ได้ข้าจะรีบกลับไปเดี๋ยวนี้ กล่าวจบนางจึงเปิดทางผ่านมิติออกจากถ้ำหินทันทีปัจจุบันนางมาซ่อนตัวอยู่ไกลจากสกุลมู่หลงสาเหตุที่นางออกมาก็เพื่อจะหนีหน้าคนอื่นๆเพราะไม่ต้องการพูดคุยกับคนที่จะสอบถามเรื่องมังกรครามท้าพิภพ หลังจากนางเปิดทางผ่านมิติได้สักพักเฉินเซี่ยงกลับมองเห็นทาสชุดม่วงสี่คนปรากฏตัวอย่างกระทันหัน สกุลเหอ มู่หลงหงเหลียนอุทานขึ้นไม่เต็มประโยคทาสชุดม่วงก็ได้ปะทุพลังเข้าโจมตีนางอย่างฉับพลัน มู่หลงหงเหลียนประตูพลังมิตรเวลาเพื่อหลบหลีกการโจมตีครั้นแล้วนางก็ตวาดขึ้นด้วยความเดือดดาลว่าไอ้บัดซบเหอฟงเจ้ากล้าดีอย่างไรถึงสั่งให้ทาสชุดม่วงโจมตีข้าเช่นนี้
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ